Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวรูบิก สามคูณสาม ของ Kungfu Qinghong นะครับสำหรับรูบิก สามคูณสาม Kungfu Qinghong เนี่ยก็คือเป็นรูบิก สามคูณสาม ที่ราคาค่อนข้างถูกนะครับราคาลูกหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับแต่คุณภาพเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับผมคุ้มกับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมากเลยนะครับเพราะว่ามันถือว่ามีข้อดีเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปรีวิวนะครับก่อนอื่นครับเรามาดูในส่วนของ packaging กันก่อนนะครับ packaging กังฟูคิงหงนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือนี่ครับจะเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็รูบิกก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้แล้วก็มีมันจะมีพลาสติกใสครอบไว้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับพอแกะลูกออกมาเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะครับข้างในก็จะมีคู่มือเช่นเดียวกันกับรูบิกลูกอื่นๆนะครับก็จะมีคู่มือมาให้ซึ่ง ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับ โอเคเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับก็เก็บแพคเกจจิ้งไปเรามาดูในส่วนของคุณภาพรูบิกกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนที่ซื้อมาแรกๆเนี่ยผมแทบไม่ได้อยากเล่นมากเลยรูบิกลูกนี้เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแข็งมากหรือป๊อปง่ายอะไรอย่างนี้ครับแต่เมื่อลองเล่นดูจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของมันอย่างหนึ่งเลยครับที่เห็นได้ชัดก็คือ corner cutting ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เห็นไหมครับนี่คือรูบิกราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ corner cutting ทำได้ถึงขนาดนี้เลยครับ สุดยอดมากเป็นรูบิกที่ ถือว่า เกิดมาผิดตระกูลครับผม ดันเกิดมาในตระกูลของกังฟูนะครับซึ่ง ราคาค่อนข้างถูกมากเลยแต่ก็เป็นข้อดีสำหรับ cuber นะครับเพราะว่ามันราคาถูก cuber ก็ไม่ต้องควักตังค์จ่ายมากนะครับราคาก็ ถือว่าถูกมากเลยนะครับอันนี้คือผมชอบมากในเรื่องของ corner cutting ถ้าเทียบกับ Thundercap วี สอง นะครับ ผมคิดว่ากังฟูดีกว่านะครับในเรื่องของ corner cutting นะครับ Thundercap ใช้แรงเยอะกว่ามาก นะครับ แต่ถ้าถามว่า โดยรวมแล้วเนี่ยกังฟูกับ Thundercap วี สอง อันไหนดีกว่า ผมคิดว่า Thundercap วี สอง ดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่ากังฟูเนี่ยเท่าที่เล่นมานะครับ มัน corner cutting ดีก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของมุมบิดกับป๊อปเนี่ย ยังมีให้เห็นอยู่นะครับซึ่ง Thundercap วี สอง เนี่ยผมไม่เจอนะครับ จากที่เล่นมานะครับ เพราะว่า มัน ถูกออกแบบมาค่อนข้างจะมั่นคงนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องป๊อปนะครับในส่วนของ Thundercap วี สอง แต่ กังฟูคิงหงเนี่ยยังมีในเรื่องป๊อปอยู่นะครับ ก็ต้องทำใจเพราะว่า เป็นรูบิกราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยก็สุดยอดมากแล้วนะครับ Cutting นะครับ Corner Cutting ถือว่าสุดยอดมาก อันนี้จุดเด่นของมันหลักๆเลยก็คือในเรื่องของ corner cutting นั่นเองนะครับ ส่วนอารมณ์การบิดก็จะ กรอบๆนะครับ กรอบๆนิดนึง นะครับ ถามว่าชอบไหม ผมชอบนะ เป็นรูบิกที่ดีลูกหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ราคายังถูกอีกด้วยนะครับ ค่อนข้างถูก ถูกมากเลยนะครับ อืม สุดยอดมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นถึงคุณภาพโดยรวมของ Kungfu Qinghong นะครับ โอเคครับ ผมจะมั่วตาม scramble ในแอปนี้นะครับผม นะครับ มาเริ่มกันเลย สิบแปด วินะครับ ก็เป็นเวลาที่ปกติของผมนะครับ จากที่ดูก็ ถือว่าสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ในเรื่องของคุณภาพการบิดนะครับ แต่ความเห็นของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ Kungfu Qinghong เนี่ย เวลาเล่นแล้วเนี่ยผมจะรู้สึก เจ็บนิ้วนิดหน่อย เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าสติ๊กเกอร์ของ Kungfu Qinghong เนี่ย ค่อนข้างจะ นูนขึ้นมาหน่อยนะครับ ดังนั้นเวลาเล่นเนี่ย นิ้วผมก็จะไปเสียดสีไปโดนมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะรู้สึก เจ็บๆเล็กน้อยนะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าเจ็บมากนะครับ เป็นแค่ความรู้สึกนะครับผมความรู้สึกว่า มันต่างจากการเล่นรูบิกในรูปแบบอื่นๆนะครับ นั่นก็คือความเห็นส่วนตัวของผมในเรื่องของ Kungfu Qinghong นะครับสำหรับใครที่อยากลองสั่งซื้อรูบิกลูกนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน shop dot thairubik dot com นะครับ ราคาลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ